We are 7 billion strong, shining like diamonds, nothing can hide us. We are 7 billion stars. The world is ours.
นำทุกท่านมายังเกมอันสุดระทึกใจแบบนี้นะครับคุณวิศักดิ์ครับมีผมบริสอนพึ่งยาบรรยายครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลนะครับ ผมกำลังเฝ้ารอดูอยู่
ลายาน่า สตีเฟนเจอราร์ด แฟรงค์แลมพาร์ด เวลเบก เบนส์ โอ้ทำได้ยังไงครับเหนือชั้นจริงๆสตีเฟนเจอราร์ด ลายาน่า ทักษะนี้สุดยอด กุสตาโบ เซอร์ลิตลายาน่า จอห์นสัน โล่งแล้วครับ เขายิงได้ดีครับยิงได้ดีมากและเขาก็ยิงได้ครับ กองเชียร์ดีใจกันใหญ่ครับทำพลาดครับผู้รักษาประตู ปล่อยให้บอลเข้าไป
จังหวะนี้ถือว่าหายนะชัดๆ
ผลออกมาล่าสุด 1-0 ครับ ปาลินโย ออสการ์ ลุยส์ กุสตาโว เนมาร์ เป็นฟรีคิกครับเป็นช่วงแรกของเกม มาเซโล เข้าเร็วมากครับแล้วบอลก็หลุดไป เวนรูนี่ เบนส์ เวนรูนี่แดนนี่เวลเบก ดูดีครับการจ่ายบอล สเตอร์ลิตทำได้อีกหนึ่งประตูแล้วนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่นใจนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
ผมอยากเห็นแบบนี้ ทั้งทีมที่เล่นบอลเต็มพื้นที่บอลเคลื่อนที่ไปตลอดและก็ปิดท้ายด้วยการยิงได้ดีมาก
นั่นแหละครับ 2-0 แฟนบอลชอบมากบราซิลนั้นเคยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกมาแล้ว1ครั้งในปี 1950 แต่ว่าทีมแชมป์นั้นไม่ใช่บราซิลเป็นอุรุกวัย
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าอุรุกวัยในยุคนั้นเล่นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากครับ
แท็กเกิลจังหวะนี้แจ่มจริงๆครับมาอย่างนั้นอันตรายแน่นอนครับ ออสการ์ ฮัก เนมาร์ บอลหลุดไปแล้วนะครับพวกเขาเสียการครองบอล กุสตาโบ มาเซโล แล้วก็ส่งคืนอีกครั้งครับ เนมาร์ มีช่องว่างให้ยิงครับซัดเข้าไปอย่างสวยงามจริงๆครับแม่นอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับคุณเวศักดิ์
เข้าไปอย่างสวยงามที่มุมล่างครับคุณอดิศร
2-1 ครับ เกรนจอห์นสัน เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมากเวนรูนี่ ธรรมชาติของการผ่านบอลนะครับต้องอาศัยคนที่ไม่มีบอลวิ่งเปิดทางให้ครับเปาลินโย ฮัก ประสานงานกันได้ดีครับจังหวะนี้ทักษะยอดเยี่ยมเอาละครับโอกาสผ่านบอลมาถึงแล้ว ลายาน่า น่าดูจริงๆครับ พยายามยิงไกลครับแต่บอลพุ่งเข้าหาผู้รักษาประตูครับ ขาวสะอาดมากๆครับแย่งบอลคืนมาจากคู่แข่งครับ ฟิลจากิก้า เลตันเบนส์เวลเบก แฟรงค์แลมพาร์ด เวนรูนี่ ซัดเลยครับผู้ตัดสินบอกว่าพักครึ่ง
El número ganador de la gran rifa, que si son los afortunados guarden bien el billete, porque los amigos de lo ajeno le rondan.
เริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับที่อารีนาพันธนาทุกคนพร้อมครับ ลายาน่า ซีเฟนเจอราร์ดแล้วเขาก็ได้บอลไปครับ ลายาน่า สเตอร์ลิต เข้าปะทะได้ดีครับแม่แต่ว่าบอลหลุดไปครับลูกบอลหลุดข้ามเส้นเป็นประตูครับเป็นประตูอีกครั้งหนึ่งครับเกมของเขาเดินหน้าแล้ว
เวนรูนี่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ผลของการแข่งขันครับ3-1ครับ เปาลินโย ออสการ์ ลายาน่า ดูนะครับผู้เล่นที่ไม่มีบอลพยายามที่จะวิ่งเปิดทางครับเวลเบก ไม่ได้ครับธงยกขึ้นมาแล้วครับล้ำหน้าผู้ช่วยผู้ตัดสินตัดสินง่ายเลยนะครับโอ้โห
ตัวนักเตะเองก็ทราบนะครับว่ายืนล้ำหน้าอยู่นานแล้ว
เนมาร์ มาเซโล เปาลินโย ออสการ์เล่นเกมรุกกันดีนะครับแต่ว่าก็ยังหาช่องเขาทำไม่ได้ต้องสู้กันต่อครับ แดนนี่เวลเบก คนที่ไม่มีบอลนั้นจะต้องวิ่งแล้วเติมครับเป็นการดึงกองหลังออกมา ลองซัดไปแล้วนะครับผู้รักษาประตูต้องมาครับ สองคนนี้เล่นเข้าขากันจริงๆ โอ้ทำได้ยังไงครับเหนือชั้นจริงๆ อ่านเกมขาดครับตัดบอลได้ สเตอร์ลิต ยังครองบอลกันไม่ค่อยได้ครับตอนนี้กุสตาโบ ดานิเอลเวส มันจะต้องเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้ เป็นฟรีคิกที่เตะได้เร็วครับเวลเบก โอ้โหจังหวะนี้ผ่านและนั่นคืออีกหนึ่งลูกครับนี่เป็นประตูที่2ของเขานะครับหยุดเขาไม่ได้แล้วครับ
เกมแบบนี้แฟนบอลชอบเหลือเกิน ส่งเสียงเชียร์กันยกใหญ่ ไม่น่าแปลกใจนะครับเซตบอลกันสวยมากและจบด้วยการยิงประตูที่ดีจริงๆ
มีประตูเกิดขึ้นอีกแล้วครับ4-1 เนย์มาร์ ลายาน่าสตีเฟนเจอราร์ดเวนรูนี่ ลุยส์กุสตาโว เนย์มาร์ มาเซโล ออสการ์ แย่งได้ดีนะครับแต่ว่าบอลก็หลุดครับ เซอร์ลิต โอ้โหดูแล้วมีทั้งพลังและความเร็วนะครับนี่ก็เป็นทักษะครับ
คุณอดิศรครับดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าไม่ง่ายเลยครับ
ดูแล้วเพลินตาจริงๆแนวรุกเสียหลักล้มลงไปกับสนามนะครับกองหลังแย่งบอลได้สบายๆครับเกมนี้ไม่มีปัญหาครับแมตช์นี้น่าจะจบแล้วนะครับ จอห์นสันสตีเฟนเจอราร์ดเขาน่าจะเซ็งสุดๆเลยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพยายามทุ่มเทนั้นไม่เกิดผลครับ
ถือว่าทุ่มเทเท่าไหร่ทำอะไรก็แย่ไปหมดในขณะนี้นะครับ
โรนัลดินโญ่ ฮัก เล่นกับบอลด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมครับเวลเบก เวนรูนี่ แฟรงค์แลมพาร์ด
Se recuerda a todos los espectadores que mañana a las 12 del mediodía.
ผู้ตัดสิน เป่าจบเกมแล้ว ผมคิดว่าผู้จัดการทีม